สตัวตัวเองมาสั่ง,ง,างบานไปไหนไม่ไไมเป็แนแบบแบบเลยอ่ะอันอันนี้คระเป๋านี่มี MK MK <ม>อยู่ที่แยกนี้นะ A5 นี่แล้วก็มาถึงตัวนี้ครับน่ารักมากค้ายวีลิงมอเตอร์นี่ครับอ้วีลิงเขามี หลายโปรดักต์เหมือนกันนะครับเนี่ยจะเป็นตัวนี้ก็เป็นซิตี้คาร์นั่งนั่งจะเป็นเสียบฟั๊กนะครับอ๋อนี่ครับดูตัวเป็นเซ็กเมนต์เอเซ็กเมนต์เอแบบเอสยูวีขนาดเล็ครับตัวนี้เป็นฟั๊กฟั๊กของคนทำง,งานนะครับนี่เป็นรถห้องเยง็น ผูยหลิงสวยนะดีไซน์ก็ไม่ขี้เหรับ ผู้วงร้านทองครึกคักนะนี่ไปดูสัญญาก็เป็นนี่ครับเป็นพรีเซนเ,เตอร์ให้ให้แวนอยู่ร้านทองคึกครักนี่มาดูผ้าสิ้นของฝั่งเรานะครับในเวลาไปงาน หรือว่าเป็นแบบใส่ชุดเป็นทางการเนีครับโอ้โ oh, ห oh, สวยนะเนี่ยผู้หญิงเราใส่แล้วดูมีสเสน่ห์มากนี่ตัวเนี้ยครับอย่างตัวเนี้ยตัวนี้กี่บาทอ๋อ oh, เป็นเก้าสิบพันสี<อ>่จะจะแค่ชุดนี้แค่แค่แค,คืออ่าแล้วเขาก็ไปใส่ชุดทํางานก็คือเขาก็ใส่เสือ้อนนเขาได้ชุดทั่วไปจะมีแพสเสือ้ออ๋ออ่าอ่า เพราะว่าเขาจะเสือกจะมีไก่ตัดเสือกเป็นไงครับพี่ข voilà anyway ี่ยากไหมไม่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 นะอ๋อมันก็คือช่วงแรกๆก็คือเราจับครั้งแรกมันไม่มีเรื่องการทรงตัวไงมันมีแต่เรื่องการเข้าโค้งการอะไรนะพี่นะอ่าอ่าขึ้นมนี่ดูพี่เขาขึ้นปุ๊บเนี่ยนี่เอออีกอันนี้มันกี่ซีซีพี่ คันซีนะคัน4 4นะจริงๆแล้วมันก็คือฮอนด้าถูกไหมหรือว่าไงเครื่องเครื่องหรอเครื่องของญี่ปุ่นอ๋อเครื่องของญี่ปุ่นนะ่ก็มีอ,อ่ามอน้ำมันสไตล์สามล้อในไทยนั่นแหละมีมีดสตาร์นะครับแล้วก็มีพวกวเครื่องที่เป็นสไตล์รถแบบพวกสามล,กล,กล,กบบล้อ แล้วต้องแล้วมันมันต้องเป็นทะเบียนอะไรพี่อย่างเงี้ทะเบียนรถสาสารถเขาเรียกว่ารถสาธารณะหรอรถรับจ้างอย่างเงี้ยหรอ,อ,อแล้วมันเนี่ยยางอย่างอันเนี้ยเขาเป็นสีขาวทะเบียนขาวเอาเหรอเออ <c oughs> เพราะว่าถ้าในลาวอ่ะถ้ารถรถบุคคลก็จะเป็นสีเหลืองมันจะสลับกับบ้านเรา <c oughs> แล้วพี่ชื่ออะไรครับเน,นี่ย <c oughs> พี่ชื่อพี่อะไรอะ่ะ <c oughs> พี่ตีอะเหรอ ตีต่าเต่าเหรอ,อไอตีต,ตีโอ๊ยเลยไปพูดต่อเต่าพี่ก็จะรู้เรื่องไหมเนะี่ยหมายถึงว่าต,ตี๋อะนะตีเออตีเลยตีตีอ่าแล้วพี่ตีเนี่ยอย่างในในในเมืองไทยอ่ะภูเก็ตเชียงใหม่อุดรอ,อะไรตอนนี้ถ้าเวลาโรงเรียนเลิกอะตอนนี้รถติดในเมืองอะโอ้ไม่ต้องเข้าไปเลยโซนในอะในในวิ่งจันเป็นไหมครับ,ออบอเ,เอาเลยก็เ,เื่อปุ้ยเงี้ยว่ะ คนที่เลี้ยงได้เราก็เลี้ยงดีกวา่าหรือเพื่อนเขาจะเอามอเตอร์ไซค์ไปดีกวา่าดีไหมอ่านี่นี่เป็นกาเลี้ยงนอเหรอครับถ้าผมเข้าที่ล่วงหน้าพอครับแล้วอากาศจะเย็นเมื่อไหร่พี่ผมเนี่ยตอนแรกจองไว้ล่วงหน้าที่มาเที่ยวนี้นึนกว่าจะอากาศหนาวไม่หนาวเลย ปั่นนะแต่ว่าธันวามีสิทธิ์หนาวนะน่าจะธันวารันาอ่าโอเคหมดแล้วพี่อีกครับรถอย่างนี้นี่ก็อากาศดีเลยแหลอากาศเย็นๆนอ่ะทุกปีอ่ะหนาวเลยนะหนาวเลยเหรอโอ้ยต้องใส่เสื้อนเสื้อนักเาเลยนะเออใช่ใช่แล้วถุงมืออ่ะเช้าเช้าต้องใส่ด้วยถุงมือนะใส่ใส่โอ้เออแต่ว่าเวียงจันทร์เนี่ยมันถ้าเทียบกับเส้นศูนย์สูตรก็ถ้าเทียบกับบ้านเราก็ แถวแถวน่านเงี้ยก็ยังเย็นกว่าเพราะเพราะว่ามันอยู่สูงกว่านิดนึงแต่ถ้าไปหลวงพระบางเลยก็ก็เทียบกับแถวเชียงรายน่านได้อ่าแต่ถ้าตรงนี้เนี่ยต้องเทียบกับแถวๆนครปนมอะไรเงี้ยนะครับแถวแอุดอรอะไรเงี้ยอ่าเดี๋ยวจะเชกเกียร์แล้วเนี่ยเชียร์อ่าเชียร์ฮอนดุนไดเกาหลีเข้าเข้ามาทำตลาดในในลาวได้เยอะ นี่นี่รถอะไเนี่ยก็เรียกรถอะไรพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคันนี้ใช่ไม่หมายถึงว่าเขาเรียกอะไรรถรถกระป๋อใหญ่หรือรถบรรทุกครับของพ่อเรียกขับรถเออทีนี้รถพ่อผมอย่างงี้ยนี่รถพ่อผมอย่างงี้อ่านั่นแหละแต่ของพ่อผมมันเป็นเออเป็นเดียวกันใช่ไหมอ่าก็ตัวเดียวกันอ่าครับแล้วพี่ตีขับขับมานานยังครับพี่ ประมาณเจ้าปีสิบปีอุ้ยสิบปีเลยเหรอโอ้ยอย,อย่างนี้เขาเรียกว่าหลับตาก็ไปได้ทุกจุดนะครับอ่าแล้วพี่เีในรถไอที่เราเห็นเนี่ยสกายแล็บมีสองแบบอ่ะครับมีกี่แบบในความคิดพิธีมีมีกี่มีแบบเดียวเหรอแบบเดียวอ๋อแต่ถ้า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 เทียบสกายแล็บเนี่ยถ้าเทียบสกายแล็บนี้มีกี่คันได้ในความคิดพี่ ในในเวนจัตเนี่ยถ้ารถเป็นรถรถรถในการพาณิชย์เนี่ยอ่าทั้งรถตู้รถอ่าสกายแลบรถตุ๊กตุ๊ก,ก,กพันกันถึงนะพี่นะอนนนะอกเกินด้วยนะโอ้เกินเกินพันกันนะครับวัดไทสนามบ,บินวัดไทรในนั้นขอขีอะไรนะสกู๊ตเตอร์ขอาสายตัวเลยนะขอเขาไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ไปรับผู้มั่วใช่ไหมพี่ขอสกายแลบเข้าไปไม่ได้เหรอไม่ได้โอ้ดิ่งรู้อีกนะโอเค สี่ไงครับนอกจากคุณ أ, ไปใช้แอป,ปของโลโลโลโกโ้ไม่โลโลก,กาหรือโลโกโ้โลก,กาอ่าคุณใช้แอป,ปของโลก,กาแล้วเนี่ยคุณก็เลือกเป็นเขาเรียกว่าเป็นโลโก้แล้วก็เป็นแท็กซี่อ่าแท็กซี่สกายแล็บไม่มีสิทธิ์เข้าใจอ,อ๋อจะแบง่งแบ่งเขตกันก็เหมือนกับในเทศบาลแต่ละจังหวัดของไทยครับโอเค แต่ระยะทางที่จะไปและเดินปัาหาที่ว่าอ๋อถ้าว่าแวะกี่จุด,ดอ่าถ้าไปในสองชั่วโมงเนี่ยเราเราวัดไม่ได้แต่เราจะวัดว่าแวะกี่<า>จุดดีกว่าอ่าระยะทาง,าทางแวะกี่จุดนะครับร<า>อ่านี่รถตู้แบบเนี้ยที่ท,ที่ที่เราเยอะนะพี่นะรถแบบตู้สไตล์เนี้ยแล้วก็พวกอ่าอ่าพวกฮุนไดแล้วก็พวกอ่าแก,กนเวียพวกโตโต้าอ,อะไรเงี้นะเขา,าจะทำล็อจ้างด้วยใช่ไหมครับพี่ อ๋อแต่ถ้าคันนี้เราดูจากใบเรือนี่เป็นเป็นรถบุคคนเนี่ยโรงเรียนเลิกแล้วพิธีบอกเลาว่าอนนี้โรงเรียนเลิกปุ๊บอาจจะมีรถติดหน่อยโอ้ยเนี่ยห้างเนี่ยเปิดไหมอ๋อนี่เปิดไปด้วยเหรออ๋อแล้วก็นุชอันนุชอันออกเต็มว่าอะไรเวียนเวียนทันเวียนทันอ๋อเวียนทันอ่าจะเป็นภาษาอังกฤษเลยออกเป็นแบบได้เวียนทันเวียนแชนเวียนทัน เวียงทันอ้าเวียงจันโอเคเวียงจันก็าซาาาเรานี่ครับผมเ,เปิดเดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวผมจะมาอ่าผมมาเดินอ่าเอารอ่านั่น่่อาวสวัสดีค่ะ อ,อ๋นนี้โรงแรมเหรอพี่อ,อ๋นนี้เพิ่งเพิ่งนี่ดิเพิ่งเพิ่งต็เพิ่งรีโนเวทนหรอหีน้าได้จัอ่าอันี้ตลาดเช้าอ๋ออนนี้ตลาดเช้าอี่ทาวนี้นะครับตลม นี่นี่นี่สกายแล็บนะแต่ว่ามันมันเล็กนะพี่นะนี่พีบอกนะอ่านี่มันถือว่ายังเล็กตลาดเช้านลดเช้าตัวตี้นี่อ๋อนี่น เทียบครับรถเทียบของลาวเนี่ยดูรถเทียบโอเครถบรรทุกล,ลาวครับตอนนี้ผมอยู่แถวขนส่งแถวขนส่งก็คือเนี่ยฮะก็จะมีรถอ่าเขาเรียกว่าเกี่ยวกับรถขนส่งคนขนส่งมวลชนของทางลาวเยอะเลยเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เนี่ยรถสกา Sky ap, ยาแลบเงี้ยแล้วก็จะมีรถรถเป็นรถสองแถวนั่นเองสองแถวอาา่านั้นรถไทยครับนี่ เวียงจันทร์หนองคายอันนี้ก็อุดรหนองคายวังเวียงนี่อ่านี่ก็น่าจะเป็นรถของเรานครแล้วก็อันนี้เป็นท่ารถท่ารถที่อยู่ใจกลางเมืองนะครับนี่แล้วถ้าใครจะนั่งรถมาซื้อปี้หรือซื้อตั๋วของรถไฟความเร็ว ที่นี่มันได้อของพูอะไระเงี้ยเออแล้วพี่อยากรู้ว่าอ่่พี่ได้ยินมาว่าที่นี่มันมีมันมีประถมก็คือป .1 ถึงป .5 นี่หรอแต่เราไก่ได้ยอม,มอ่ะอ๋อแต่ไปก่อนสัยาไ่ก่อนมันจะมีป .1 ถึงป .6 แล้วมหาลัยเรียนจุเมหาลัยาลัยเรียนจุเปียมหาลัยถ้าเป็นเตรียมปีก็สี่ปีใา่ไหมเรียนปกติเหมือนมหาลัยแห่งชาติเราอย่างจแต่เห็่อนแบบคือดูในยูทูบอ่ะไม่ได้มีมหาลัยแต่ละมหาแต่ละเมืองเลยเนาะแสดงว่าทุกเมืองใหญ่เนี่ยมีมหาลัยหมดเดี๋ยวพ่อพาน มีปักเซ่ใช่มีปักเซ่เแล้วก็นครหลวงวิงจันต์อ๋อเหรอมีแค่สามถ้าหนูจะไม่ผิดน,นะนี่เลยดูในเพื่อนชื่ออะไรนะซึ่งบุ๋มค่ะชื่ออะไรนะบุ๋มบานตาอ๋อ <laughs> Could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy.

มีความสุขนะจริงๆคือแบบเราชีวิตจริงๆเวลาเราไปเจอเรื่องราวทุกๆผิดเพี่จะทำงานกันอะไรเงี้นนย back to <oughs> the basic